สวัสดีครับ
พี่น้องครับ สวัสดีครับผมมือนี้บ่ได้ไปไซเลยนะครับยุ่งอยู่กับงานนะครับ เพื่อจะได้มาส่งมอบรถนะครับอีซูซุดีแม็กอยู่มหาสารคามนะครับ ลูกค้าก็ติดตามมาแล้วเพิ่นก็อยากได้รถอยากไปหาอยากไปเอาวิโก้นะครับ อยากได้วิโก้แชมป์นะครับ อยากได้รีโวนะครับ บัตรสุดท้ายได้ดีแม็กครับนี่แหละครับคือเป็นดวงสุดแนนของลูกค้านะครับ อันตอนไปเบิ้งยี่ล่านั่นน้องเขาก็ไม่ได้ไปดูคันนี้ไว้นะครับพอมาส่งแล้วถึงมาสัมภาษณ์กันเนาะครับว่าน้องสิบาจังไดนะครับ แล้วก็เห็นรถตัวจริงเลยบัดนี้ จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยอนุมัติเรียบร้อยก็พอดีคุณพ่อเพิ่นธุระด่วนเพิ่นก็เลยต้องได้ไปกรุงเทพก่อนนะครับ <laughs> ลูกมารับแทนนะครับมือนี้ปะมาเบิ่งกันน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบัดนี้มาเห็นรถแล้วไอ้ตัวนี้คันนี้แล้วนี่
งามครับ
ถือใจเลย
ถือใจอยู่ครับ
โอ้โหมันสวยจริง ๆ ครับอีซูซุดีแม็กคันนี้ราคาแบบนี้พี่บอกเลยว่า มันหายากแล้วมันเริ่มแพงแล้วรถอ่ะรถมันเริ่มแพงขึ้นนะครับ ไม่ได้ว่าพวกผมปรับราคาอะไรนะเพราะมันหายากแล้วนะครับถ้าเป็นตัวนาสเตลตัวนี้แล้วอีต่างหากนะมันหายาก ขนาดตัวสูงแต่เป็นคนละโฉมก็ยังแพงเดี๋ยวนี้
รถแพงขึ้นนะครับ
รถ มันดีดราคายิ่งรถสวยๆเนี่ยมือเดียวป้ายแดงนะครับ มาดู
เลขไมล์ 40,000 กิโลนะครับคันนี้
น้องมาดู 40,000 กิโล
มือเดียวแท้ป้ายแดงนะครับ
เบาะยังตึงๆเลยเนี่ย
เบาะแคปเดิมทุกอย่างนะครับ
เบาะเดิมเลย
สภาพเดิมแท้นี่นะครับ
เปิดแคปได้ด้วยนะนี่
ค่างวด 6,900 บาทนะครับ รวมประกันชีวิตเรียบร้อยนะครับ ตลอดสัญญานะครับคันนี้ แล้วก็ไม่ได้ดาวแพงนะครับคันนี้ลูกค้า 38,000 บาทเอง
ท้ายเดิมนะ
นี่นะครับ
ท้ายเดิมเดิมซ้ายขวาพื้นล่างนะครับ เห็นไหม
พื้นล่างเดิม
ไม่มีผุไม่มีพังนะครับแม็กได้เนื้อไอ้ล่างให้ยังเยี่ยมเลยไอ้บ่ได้ล่างหรอกลูกพี่ไอ้ล่าง <laughs> สองคนสามคนยองกันว่าวันนี้เอาไปไหนคือเปียกตมนิพนธ์
เดี๋ยวมันมีต้นคลิปนะครับ <laughs> มาทางไหน
บ่ โอ้พูดทางลาดยางเข้าไปมาบ้าอย่างเดียวนี่อย่าไปเสื้อ GPS หลาย ทางลาดยางอาดลาลาดเดียว
GPS พาลงทงหน้าครับ ถนนลาดยางดีๆ GPS ไม่พามานะครับพาไปกลางทุ่งนานะครับ
รถยนต์เขาก็ใส่รถของอยู่ในโรงพยาบาลเขาก็ขับอยู่บ่น้องก็ขับรถอยู่
บ่ค่อยได้ครับ
บ่ค่อยได้ครับอ๋อ แล้วพี่จะได้แนะนำในการใช้รถบางที่บางอย่าง จังเสียควบคุมตัวนี้ตรงนั้นก็สิกดลงบ่ได้จังสิลงขึ้นบ่ลงบ่ได้อันนี้ไปจังซี่มันจะขึ้นได้เดี๋ยวพี่จะบอกรายละเอียดอีกแบบนึง เนาะคันนี้หน้าตาเดิมท้ายเดิมสวยแน่นอนครับ มีเก็บสีชิ้นนั้นนั่นที่เพื่อนบอกลูกค้านะ
ตรงนี้นะครับที่เป็นรอยลักยิ้มนิดนึงตรงนี้นะครับแล้วก็
มันมีนิดนึงอยู่นั่นแล้วก็
กันชนหน้ามีรอยลักยิ้มนิดนึงนะครับ
ด้านนี้แต่ว่าพี่เห็นชิ้น
ก็เก็บงานให้เรียบร้อยปัดเงาไปเลยนะครับ
ให้มันสีงามไปเลย แต่ว่าฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีขยับน็อต
สภาพฝาเดิมแท้นะครับ นี่นะครับ
ดู ป้า
ห้องเครื่องนะครับ
ตัว
เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ใครที่อยากได้แบบนี้ต้องจำไว้ครับ
คนน่ะ
มีมาตลอดแน่นอนนะครับมีแน่นอนน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำมันบนอะไรกันร้อนทุกอย่างสภาพเดิมคันหน้าเดิมรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆโรงงานอยู่ครบหมดนะครับคันนี้
กันร้อน ใช่นะครับแล้วก็วิธีปิดฝากระโปรงนะครับ
นะครับ
ให้ทิ้งลงอยู่ประมาณนี้เอาถิ่มลงไปเลย ห้ามกดนะครับ กดแล้วบุบมันสิบุบนะมันเวลาเขากดมันถึงบ่ได้บุบรถใหม่ๆนี่มันบาง
นะครับ
คันไม่ตีกดรถบ่มีบุบมันจะเจ็บมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ daylight
เดไรนะครับ
โปรเจคเตอร์เนาะไฟตัดหมอก ตัวนี้ถือว่าพี่ว่า มันเป็นดวงสแนนนะครับ แฟนหาวิโก้นะครับน้องก็หาวิโก้นะ แต่แฟนนี่มักอีซูซูโอสันมาคันนี่สุดท้ายสแนนมาหา แฟนคือเก่า
ได้อีซูนะครับ
ถ้าใส่ในครอบครัวเขาคือเก่าเนาะ เห็นคันนี้พี่ก็ยังว่าโอ้ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็คันนั้นที่ไปส่งแล้วก็ไปคน เรื่องมันมีเทคนิคเล็กน้อยมันเหมือนถึงว่าเครดิตมันต่างกัน มันก็ต้องเบี่ยงหาที่ลงตัว แกถ้าแกพลาดจากพี่ไปแล้ว แกจะซื้อไม่ได้อีก พี่คนที่อยู่
จันทบุรี
จันทบุรี
ตอนนี้แกอยู่แนวหน้าครับอยู่แนวหน้า
พี่ก็เลยดันให้ ตัวนี้อยู่ในแนวหน้า
พี่เขาเป็นทหารพรานนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่แนวหน้าเลย
เอาโทรศัพท์น้อง
นะครับ
ยังไงนะครับ เราก็จะ มาเอ้ยปลาร้าเขาจะใส่
ลูกตัวครับ
ไปเอาปลาร้ามาให้ลุงเลยไป
นะครับ
นะครับวันนี้มอบตำบักหุ่ง
ก็ได้หอใหญ่แท้
ของตอนของฝากจากเมืองสารคามครับปลาร้าบักลามารับ
นี่นะครับ หนูน้อยเก่งมากนะครับ
มันเก่งมากครับเอารับด้วยกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นั่นนะครับนี่หนึ่งสอง เอามาอยู่ข้างหลังพ่อไม่ออกมาหน้าเลยโอ้ย
มาเอาออกหน่อย
โอ้ได้ปลาแดกแล้ว
ไม่ได้ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวครับเอาสู้ไม่ง่ายกินนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับถ้าใครอยากได้รถมือสองตอนนี้ก็คือ สภาพที่เราทำให้เนี่ยมันคุ้มไหมกับราคานะครับถ้าลูกค้าอยากได้ของถูกผมไม่เคยได้ขายสักคันเพราะว่าผมทำให้มันเยอะครับมูลค่าที่ทำให้กับความรับประกันรถยนต์เครื่องยนต์นะครับเกียร์นะครับเราดูแลให้นะครับคือลูกค้า ซื้อไปใส่ครับเนาะ ที่ซื้อมาใส่หรือซื้อมาซ่อม
บ่ซื้อมาซ่อม
นี่ครับเห็นบอกเพื่อนว่าเพื่อนก็ซื้อมาซื้อมาซ่อมเพื่อนเลือกถูกต้องแล้วนะครับนี่แหละครับถ้าใครอยากได้รถมือสองฝากกดติดตามไว้นะครับส่งทั่วไทยไม่มีมัดจำได้มันก็จำเงินกันไหม
บ่ครับ
ไม่นะครับ
ไม่มีมัดจำเงินสักบาทเลยนะครับเพราะว่า ขนาดอยู่บ้านติดกันเลยได้แบบหมายถึงว่าใกล้ๆกันน้องขับมอเตอร์ไซค์ไปดูรถเนาะแต่ยังว่ามีมัดจำ
ผม
ไปถึงไหนนะนู่นไปถึงแยกท่าพระหนุนทุกคนโทรหาบอกเลยครับ
นะครับ หลงทางไปอีกต่างหากนะครับ
ฮอดขอนแก่นครับผม
ไกลปานใดน้องก็ไปหาก็ขอบคุณน้องชายนะครับขอบคุณมากที่ยังคิดฮอดเนาะ แล้วก็ไปดูบนรถว่า
นะครับขออนุญาตน้องชายฝากทางร้านให้เราหน่อยนะครับวันนี้นะครับ
อ้าวว่ามีตัวตนจริงไหมมีร้านพี่มีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
ครับก็ ผู้ใดสนใจอยู่ที่กำลังเบิ่งอยู่เนาะครับ
ครับ ครับ
บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook บ่เพจ Facebook
ครับ
ครับ
ทาง YouTube
Facebook YouTube
เพิ่นก็เชื่อถือได้ครับ
ครับนี่
บ่ได้ มัดจำบ่ได้หยังหรอกครับเพิ่นมาส่งฮอดบ้านครับผม
ครับผมนี่
นะครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครั บ วันนะครับวันนี้นะครับทีมงานหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับเรามาส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามกับ อีซู 1.9 คันนี้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ 40,000 กิโลให้กับน้องชายนะครับ น้องชายนะครับ ติดตามทางทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็ทัก Messenger หา แล้วก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนวิดีโอคอลนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่มั่นใจอยากจะจัดไฟแนนซ์ว่าง พอดีเดินทางไปกับแฟนนะครับ ก็ไปดูอีกคันหนึ่งแต่ดวงสมพงษ์ได้อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็ขอบยินดีด้วยนะครับ รับสมาชิกใหม่เข้าบ้านเราอีกหนึ่งคัน เป็นอีซูซุคันนี้นะครับ ลูกค้าที่ใครโทรเข้ามาถามคันนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ คันนี้ปิดการขายแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้าไปส่งกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้นะครับ ส่งที่มหาสารคามพรุ่งนี้เช้าเดินทางแต่เช้าครับ ไปที่ฉะเชิงเทราครับ นี่นะครับหนทางไปส่งบ้านลูกค้าครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะจริงกว่านี้ผมมีอีกแล้วครับ ส่งจริงแน่นอนครับ นี่นะครับ อยู่ในป่าเข้ามานะครับ